ห้านิสัยยามเช้าที่ขัดขวางการลดน้ำหนักของคุณ หนึ่ง เลื่อนปลุก รู้ไหมว่าการเลื่อนปลุกทำให้ร่างกายสับสน คอร์ติซอลก็พุ่ง ส่งผลให้คุณเนี่ยอยากกินจุกกินจิกทั้งวัน ทางออกคือให้คุณตื่นทันทีนะครับ หลังจากตื่นเสร็จก็ดื่มน้ำแก้วใหญ่แบบนี้เลย การที่คุณดื่มน้ำหลังจากที่คุณตื่นนอนอ่ะทำให้ร่างกายคุณอ่ะเกิดระบบการเผาผลาญที่ดีขึ้น สอง ไม่กินมื้อเช้า หลายคนคิดว่าการข้ามมื้อเช้าน่ะช่วยในการลดแคลอรี่ จริงๆแล้วไม่จริงนะครับ การข้ามมื้อเช้าทำให้ระบบเผาผลาญคุณช้าลง แล้วคุณก็จะโหยตอนเย็นไงครับ เปลี่ยนมาทานไข่โยเกิร์ตรสธรรมชาติ แบบนี้จะช่วยร่างกายคุณได้ สาม ดื่มกาแฟหวานๆ กาแฟเย็นใส่ไซรัปหนึ่งแก้วอะเท่ากับข้าวหนึ่งมื้อใหญ่เลยนะครับ เปลี่ยนมาทานอเมริกาโน่ไม่หวาน หรือชาเขียวไม่ใส่น้ำตาลแทน อันนั้นช่วยได้เยอะเลย สี่ ไม่ออกกำลังกายเบาๆ ตื่นมาก็ดูมือถือ ร่างกายก็ไม่ได้ขยับเผาผลาญไปไหนเลยนะครับ แนะนำให้ตื่นมายืดเส้นยืดสาย สักห้านาที หรือไม่คุณก็ลองเดินรอบหมู่บ้าน อันนี้ก็ช่วยในการเผาผลาญได้นะครับ ห้า กินตามใจระหว่างทาง เป็นไหมระหว่างทางก่อนเข้าออฟฟิศ พอเจอขนมนี้ก็ซื้อ เจออันนู้นก็ซื้อ เจอกาแฟก็ซื้อ นั่นแหละครับ สะสมแคลอรี่โดยที่คุณไม่รู้ตัว แนะนำลองเปลี่ยนมาเป็นอัลมอนด์ มาเป็นผลไม้ ใส่ในรถของคุณระหว่างทางที่คุณไปทำงานแทน หากลดน้ำหนักให้ได้ผล ลองเอาห้านิสัยนี้ไปทำตามดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างของตัวเอง